สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สกว. ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมศึกษาดูงานระบบการจัดการธุรกิจเกษตร ข้าวอินทรีย์ของคณะสื่อมวลชน ภายใต้โครงการศึกษาและพัฒนาระบบการจัดการธุรกิจเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์กับเครือข่ายเกษตรกร องค์กรท้องถิ่นจังหวัดอุตรดิตถ์และภาคี ที่สกว.ให้ทุนสนับสนุนการวิจัยเชิงกลยุทธ์แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ในการดำเนินงานระหว่างปีพุทธศักราช 2553 ถึง 2556 โดยโครงการดังกล่าวเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาคีหลายแห่งประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เครือข่ายเกษตรกรองค์กรท้องถิ่นหน่วยงานราชการภาคเอกชนและประชาชนในจังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อศึกษาและพัฒนาระบบการจัดการธุรกิจเกษตร ส่งเสริมการเรียนรู้และความสามารถของกลุ่มในการจัดการเชิงธุรกิจข้าวอินทรีย์ และการสังเคราะห์องค์ความรู้และบทเรียนในการพัฒนาระบบการจัดการธุรกิจเกษตรด้วยกระบวนการจัดการความรู้การพัฒนาระบบเชื่อมต่อมหาวิทยาลัยเครือข่ายเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์
งานที่อุตรดิตถ์เนี่ยเป็นงานที่สกว.ได้มาทำความตกลงกับมหาวิทยาลัย โดยพิจารณาว่าเรามีโจทย์สำคัญของประเทศอยู่2เรื่อง เรื่องที่1ก็คือทำไงเราจะแก้ปัญหาความยากจนของเกษตรกรได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะไม่ใช่แก้แบบ ชั่วครั้งชั่วคราว แก้ให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราต้องเพิ่มขีดความสามารถของเกษตรกรแต่ใครจะเข้าไปทำในการเพิ่มขีดความสามารถของเกษตรกรอันนี้นะคะก็มาคุยกับมหาวิทยาลัย ทีนี้มหาวิทยาลัยก็มีโจทย์อีกตัวหนึ่งคือมหาวิทยาลัยจะบูรณาการการทำงานภายในมหาวิทยาลัย ข้ามคณะ ซึ่งปกติคนเก่งเนี่ยทำงานด้วยกันนี่มันยากมากเลยนะเพราะต่างคนต่างก็ จะมีสร้างดาวคนละดวงอันนี้เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการถ้าหากว่ามหาวิทยาลัยสามารถทำตรงนี้ได้เนี่ยมหาวิทยาลัยในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะเป็นแกนหลักในการ ตั้งโจทย์กับพื้นที่แล้วเคลื่อนไปทำเรื่องต่างๆได้เพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่คิดว่า จะทดลองการทำงานก็คือเรื่องข้าวอินทรีย์ มองกันเลยว่าทำให้ขบวนการผลิตข้าวอินทรีย์ซึ่งปกติอุตรดิตถ์เนี่ยอยู่ปลายอ้อปลายแขมมากเลยนะคะ ไม่ใช่พื้นที่หลักที่ผลิตข้าวอินทรีย์ แต่ว่าทำยังไงให้กระบวนการผลิตนี้เนี่ย นอกจากขยายตัวไปสู่เกษตรกรจำนวนมาก ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นสามารถส่งตลาด สิงคโปร์ได้ ส่งตลาดนอกได้ ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นเนี่ยกลับมาสู่เกษตรกรได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์ที่เริ่มต้นทำงานนะ ในกระบวนการทำงานเนี่ย ภายใต้โครงการวิจัยก็กางออกมา ปรากฏว่ามีโครงการวิจัยอยู่ประมาณ 27 โครงการ ในที่สุดพัฒนาออกมาเป็นระบบ การสนับสนุนที่จะช่วยพัฒนา การทำข้าวอินทรีย์เนี่ยตลอดโซ่อุปทานเนี่ยตั้งแต่ต้นทางคือพันธุ์ การปรับปรุงดินวิธีเทคนิคการปลูกอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะคะการใช้ สารต่างๆในการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ไปจนถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์การรับรองมาตรฐาน การแปรรูปแล้วก็ไปจนถึงการหาช่องทางตลาด
ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ถือเป็นมหาวิทยาลัยเพียงแห่งเดียวของจังหวัด และด้วยความที่อุตรดิตถ์เป็นจังหวัดที่เป็นเมืองเกษตรมาอย่างช้านาน จะมีความเข้มแข็งในกลุ่มของเครือข่ายเกษตรกร ทำให้เกิดการทำงานร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยในพื้นที่กับกลุ่มเครือข่ายเกษตรกร องค์กรท้องถิ่น และหน่วยงานราชการต่างๆ บนฐานการทำงานวิจัยแบบครบวงจร ครบทุกคณะ
คือราชภัฏอุตรดิตถ์นี้จะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือได้มีจุดเด่นในแง่ที่ในการที่บูรณาการหรือว่าเอาความรู้ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าไปสู่ท้องถิ่นเป็นตัวอย่างอย่างเช่นอุตรดิตถ์โมเดลที่ปรากฏมาแล้วเมื่อปี 54 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคิดว่าการที่เราจะทำเกี่ยวกับข้าวอินทรีย์เนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดก็คือเราต้องใช้แบบบูรณาการ คำว่าบูรณาการของเรานั้นก็มีหลายรูปแบบก็คือบูรณาการในเรื่องขององค์กรก็คือมหาวิทยาลัยกับภาคีเครือข่าย ซึ่งก็หมายถึงมีมหาวิทยาลัยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีส่วนราชการและมีภาคเอกชนนะครับรวมทั้งหน่วยงานเช่นสกว.นี้เป็นต้นนะครับมาช่วยกันทำและนอกจากนี้เราต้องบูรณาการในด้านองค์ความรู้อย่างที่ผมบอกครับเรื่องข้าวไม่หมายความว่าจะต้องเรื่องเกษตรอย่างเดียวหรือว่าเรื่องของโรคพืชอย่างเดียวมันเป็นเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราก็ต้องเอาบูรณาการของคำว่าบูรณาการองค์ความรู้ด้วยนั่นคือเรากำหนดให้ว่าทุกคณะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนี้ต้องลงไปสู่โครงการนี้ไม่ว่าคณะไหนก็แล้วแต่นะครับเราเห็นว่าปัญหาของชาวนานะครับเป็นปัญหาก็คือการลงทุนอะไรต่างๆโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับยาฆ่าแมลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยสูงก็เป็นปัญหาหนี้สินของชาวนามากมายก่ายกองอันดับแรกคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับก็จะหาวิธีการอย่างไรที่เราจะ ทำให้ข้าวอินทรีย์การผลิตข้าวอินทรีย์นะฮะมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำนี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเพราะถ้ามีต้นทุนการผลิตที่ต่ำนะมันก็จะหมายถึงผลกำไรที่จะตามมาก็จะเกิดขึ้นนะครับก็มีการลักษณะของการ ผลิตนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่จะไปช่วยนะครับชาวบ้านกรณีที่แต่ก่อนนั้นอาจจะทำในลักษณะของการที่พอกินกันอยู่แต่ถ้าจะทำเป็นเชิงธุรกิจเนี่ยมันต้องกว้างมากขึ้นเนี่ยก็อาจจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีบางส่วนเข้ามาช่วยทางเกษตรก็ต้องมาช่วยในเรื่องของวิธีการที่เราจะให้มันเป็นอินทรีย์จริงๆเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับการใช้ปุ๋ยใช้อะไรทำอย่างไรนะครับทีนี้คณะวิทยาการจัดการนะครับก็จะมองในแง่ของวิสาหกิจชุมชนการตลาดการลักษณะของการประชาสัมพันธ์การลักษณะของ บรรจุผลิตภัณฑ์รวมทั้งหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับการตลาดการประชาสัมพันธ์คณะวิทยาการจัดการนะครับคณะมนุษยศาสตร์ซึ่งเป็นในเรื่องเกี่ยวกับสังคมก็จะลงไปดูในเรื่องของวิถีชีวิตสิ่งที่เขาทำตรงนี้แล้วมันเป็นอย่างไรในเรื่องของไอ้การเผยแพร่ความรู้สึกของชุมชนเจตคติอะไรต่างๆนานารวมทั้งชีวิตที่เป็นอยู่ถ้าเกิดรายได้ของเขาเป็นอย่างไรนะจะเป็นอย่างไรลักษณะแบบนี้นะครับนอกจากนี้คณะเกษตรแน่นอนครับที่มีโดยตรงก็จะดูในเรื่องของประสิทธิภาพประสิทธิผลของการผลิตว่าถ้าลงทุนขนาดนี้แล้วถ้าจะสามารถอยู่ได้หรือว่ามีประสิทธิผลตามนั้นมีประสิทธิภาพก็คือผลผลิตนั้นดีกว่าต้นทุนนั้นจะทำอย่างไรนะครับนอกจากนี้ถ้าเราดูในโครงการนั้นเรากำหนดไว้เลยว่าคณบดีทุกคนนะครับที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการน่ะก็ต้องเป็นคณะกรรมการดำเนินการวิจัยนะครับและมีนักวิจัยจากคณะต่างๆถ้ารวมแล้วก็เกือบ60กว่าคนนะครับนะก็ถือเป็นงานวิจัยเหมือนกับเรื่องเล็กๆแต่คนที่มาทำวิจัยนั้นเอาตามศักยภาพเอาตามที่ ตัวเองมีอยู่เข้ามาใส่ในตรงนี้นะครับครับวันนี้โครงการก็จะสิ้นสุดแล้วนะครับซึ่งท่านก็อาจจะทราบแล้วก็ถือในส่วนตัวของผมว่ามีผลสำเร็จใน 2-3 ประการ ประการแรกก็คือมันเป็นวิธีการไอการวิจัยสมัยใหม่ครับไอการที่ฉายเดี่ยวองค์ความรู้อย่างเดียวไปทำเนี่ยเมื่อมันหมดโครงการแล้วมันก็หมดนะครับมันไม่มีความยั่งยืนเพราะว่าความจริงวิถีชีวิตงานอะไรต่างๆนะมันมีหลายมิติหรือพวกนี้คือมันบูรณาการหลายเรื่องเช่นเราไปสนับสนุนเรื่องการปลูกอย่างเดียวเขาอาจจะไม่มีความรู้เรื่องกับเกี่ยวกับการลดต้นทุนอาจจะไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับไอการตลาดหรือพูดอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้น่าจะเป็นรูปแบบที่ดีครับ
ทางด้านภาคีเครือข่ายเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการต่างพึงพอใจ สามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เลิกการใช้สารเคมี หันกลับมาทำการเกษตรอินทรีย์อย่างจริงจังทำให้เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ข้อสำคัญทำให้สุขภาพดีขึ้น
ที่สำคัญคือเราทำแล้วเราปลอดภัย เราทำแล้วเรากล้ากินข้าวของตัวเอง ผมตอบโจทย์3โจทย์ได้ลุล่วงก็คือโจทย์ข้อที่1ชาวนาพึ่งปัจจัยภายนอกแต่วันนี้ผมกับสมาชิกที่นี่ทำชาวนาพึ่งปัจจัยภายในตอบโจทย์อันที่2ก็คือภัยธรรมชาติที่นี่โชคดีนะครับเรามีลำน้ำน่านเรามีเขื่อนเรามีระบบการจัดการภายใต้ สถานีสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าจึงไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องภัยแล้งหรือน้ำท่วมนะครับตอบโจทย์อันที่3ก็คือเกษตรกรไม่สามารถกำหนดราคาได้แต่ที่นี่เราตั้งราคาเองนะครับอย่างข้าวนี่เราส่งที่70นะครับขาย70ขายไม่หมด มันก็ไม่บูดนะครับแล้วกระแสคนบริโภคข้าวที่ดีแล้วก็ปลอดภัยก็มีสูงมากนะครับตลาดของเรามีอยู่3ที่ตลาดที่1ก็คือตลาดของสกต.อุตรดิตถ์นะครับที่พี่น้องไปใช้บัตรเครดิตเกษตรกร หรือแล้วก็ตลาดที่2อยู่ในกรุงเทพก็คือมีพ่อค้าเขาจะสั่งเป็นออเดอร์มาว่าให้ผมส่งให้เขายังไงยังไงนะครับตลาดที่3คือตลาดเชียงใหม่ของบริษัทลูกอีสานค้าข้าวนะครับของดร.ตะวันนะครับดร.ตะวันเรนโบว์ฟาร์มเพราะฉะนั้น ตลาดข้าวแปรรูปเราจึงมีชัดเจนนะครับอีกอันนึงก็คือเราขายเป็นข้าวเปลือก ข้าวเปลือกเราซื้อจากสมาชิกกิโลละ20 บาทนะครับตันละ 20,000 จ่ายเงินสด เราขาย23 บาท นะครับให้กับพ่อค้าเพราะฉะนั้นกลุ่มจะมีบริหารจัดการ2 บาท อีกบาทหนึ่งเป็นค่าดำเนินการ แล้ว อีกตัวหนึ่งก็คือ นอกจากตลาดที่ชัดเจนแล้วเนี่ยเรื่องของเมล็ดพันธุ์อย่างที่ผมเล่าให้ท่านฟัง ที่นี่จะเป็นแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ใช้คนเกี่ยวใช้เครื่องตีใช้เครื่องคัดที่นี่นะครับจากการที่เราทำมาเนี่ยค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำนาอินทรีย์จะอยู่ที่ 1,700 ไม่เกิน 2,000 บาทต่อไร่ส่วนนาเคมีจะอยู่ที่ 6,600 ถึง 7,000 บาทต่อไร่นะครับเพราะฉะนั้นในระบบเกษตรอินทรีย์ ต้นทุนต่ำแล้วก็น่าจะเกิดความยั่งยืน
ระหว่างนาดำไอ้นาหวานกับนาโยน
ครับ
รู้จักเนาะ
ดูปัญหาที่นาหวาน
ผู้สื่อข่าวเกษตรเนี่ยน่า
ครับ
นาหวานเราใช้เมล็ดพันธุ์เยอะประมาณ30กิโลต่อไร่
จะรู้จัก
อ๋อ
นะครับ สอง
ชาวนาวันหยุด
นาหวานนี่ต้องใช้สารเคมี
อืม
เริ่มตั้งแต่เมื่อเราก่อนที่เราทำเลนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะปล่อยน้ำออกเลย
อ๋อ
ทิ้งน้ำไปแล้วโดยเสียดายน้ำนะ
อืม
แต่นาโยนต้องเก็บน้ำไว้อย่างนี้
อ๋อ
เราไม่ทิ้งน้ำนี่คือประโยชน์แล้วนาโยนเนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์ข้าว1,900น้อย
อืม อ๋อ
ไม่เกิน10กิโลก็
ลดต้นทุนมากกว่าแล้ว
ลดต้นทุนมากกว่า3ผลผลิตอาจจะได้เกี่ยงกันแต่ ชาวนาไม่กินข้าวตัวเอง
อืม
ชาวนาไปขายกิโลละ15 บาทจำนำนะ
ครับ
แต่ไปซื้อข้าวกิโล30 บาทกินนี่คือ
อืม
ปัญหาชาวนาไอ้ชาวนาที่มันจน
แล้วนาหว่านให้ผลผลิตมากน้อยขนาดไหนครับ
ใกล้เคียงเผลอน้อยกว่า
อ๋อ
ที่ประสบการณ์ที่ผมทำกันมาเนี่ยเวลานี้ทุกแปลงไม่ต่ำกว่า90 ถังต่อไร่แต่ชาวนานาหวานเนี่ย
อืม
ถึง100 ถังก็จริงแต่ต้นทุนมากกว่า
ตอนนี้เกษตรอินทรีย์ของกลุ่มเราเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เกษตรอินทรีย์ของกลุ่มผมนี่นะตอนนี้เราสู่ในการเปลี่ยนผ่าน
ครับ
ตอนนี้เราค่อนข้างจะผ่านระบบ GAP
อ๋อ
แล้วในอนาคตอันใกล้เนี่ยกรมการข้าวจะให้เรากลุ่มเราเนี่ยพัฒนาไปสู่ Organic Thailand
โอ้โห
และอีกส่วนหนึ่งก็เราทำงานกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ครับ
เราก็ทำไอ้ข้าวอินทรีย์ IQS
ครับ
ระบบของเขาสามารถรับรองเอง
อืม
ก็เราจะพัฒนาให้ไปสู่ระบบอินทรีย์
ช่องทางตลาดเป็นไงเห็นว่าจีนมาตกลงเจรจาแล้ว
ตอนนี้บอกตรงได้เลยว่าการตลาดต่างประเทศเนี่ย
อืม
เขาจะซื้อข้าวที่มีคุณภาพ
อ๋อ
และมีมาตรฐาน
ครับ
ไอ้มาตรฐานตัวนี้ชาวนาไม่มีแต่ของเราเวลานี้เราจะได้ตัวคิวแล้วไง
อืม อ๋อถือว่ากลุ่มเราเข้มแข็งแล้ว
ตัวเนี้ย ครับแล้วต่อไปราคาข้าวตัวเนี้ย
ครับ
เราสามารถกำหนดเองได้ไม่ให้พ่อค้ากำหนด
อืม อืม
เที่ยวนี้เมื่อคราวที่แล้วเรากำหนดราคาไป
ครับ
19,500 บาท
ฮะ
เป็นเงินสด
อืม
แล้วเราพัฒนาคุณภาพได้เข้าเป้าหมายเขาให้ 20,000 บาท
โอ้โห
แล้วฤดูกาลต่อไปเราจะพัฒนาให้ถึง 22,000 23,000 เวลานี้ออเดอร์ขึ้นมาเป็นไม่ต่ำกว่า100
ครับ
ไร่
อืม
100 ตัน
โอ้โห
บอกได้เลยว่าไม่ต่ำกว่า100 ตัน
โครงการนี้นับเป็นโครงการนำร่องต้นแบบการวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ในการบูรณาการข้ามคณะซึ่งมีศักยภาพเป็นหนุนนำองค์กรเครือข่ายข้าวอินทรีย์ให้เข้มแข็งทำให้เกษตรกรสามารถช่วยเหลือตัวเองได้อย่างยั่งยืนและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น